กราบสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวพรอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง บ่าวพรพอกะเทินมาอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวพรได้เมนู ส้มมาผากพี่ผากน้องมื้อนี้ ส้มมักม่วงพี่น้องแซ่บๆอีกคือเก่ามื้อนี้ มามามาพี่น้องแซ่บๆนำบ่าวพรมื้อนี้ กินส้มพี่น้องกับบรรยากาศบ่ายๆ มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบ่าวพร เอาเมนูส้มมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง ส้มมักม่วง เอามาเพื่อพี่เพื่อน้องเลยเต็มถาดเลยมื้อนี้พี่น้อง อ่ะกับแจ่ว ปลาแหลกโอตัวคือเก่าพี่น้อง ขาดบ่ได้ กินส้มมักม่วงนี่ มันต้องมีหัวหอมพี่น้อง ซอยใส่แจ่วนี่ หอมคักพี่น้อง ของมันคู่กันพี่น้อง มามาเลยพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกล ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง มากินส้มหมกม่วงนำบ่าวพรเด้อมื้อนี้ แซ่บๆโลดพี่น้อง หมกม่วงก็เริ่มมืดเลยพี่น้อง เริ่มสุกเริ่มร่นเมื่อแหละหมกม่วง ก่อนสิหมดฤดูกาลมันต้องจัดเนาะพี่น้องจักรอบ อ่ะพอแล้วซ้ำนี่ ใส่หัวหอมเข้าไปมะม่วงบ่าวพรก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ ตัวนี้สองหน่วยใหญ่ๆนี่เอามาเพื่อพี่เพื่อน้องตัวนี้ ปาไว้ก่อน ย่านกินบ่หมดตัวนั้น อันนี้ก็คือสิกินบ่หมดแต่มั้งบ่าวพร นี่พี่น้อง มามามาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ แจ่วโอตัวเลยพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วหัวปกบัว มาครบเครื่องมื้อนี้ คำแรกแห่งมานเพื่อพี่เพื่อน้อง โอ้ย อืม มากับบรรยากาศลมแท้ๆพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยลมโพดลมโพ ลมหิวๆอยู่มื้อนี้ อืมพี่น้อง ยกถ้วยใส่โลด แซ่บๆพี่น้องมาเลยมาเลยกินนำกันเด้อ อืม กินยำไรก็แซ่บพี่น้องเนี่ยมัก มะม่วงเก็บมาจากต้นใหม่ๆพี่น้อง กรอบ ช่วงนี้มันไปทางมันเนี่ยมะม่วงมันบ่เปรี้ยวปานใดเลยพี่น้อง มันอยากออกมันๆแหละ แซ่บพี่น้อง ส้มมะม่วง กับบรรยากาศบ่ายๆมื้อนี้ บ่ฮ้อนพี่น้องลมหิวๆเลยมื้อนี้ หัวปกบัว โอ้ย ลมอีหยังเอ้ย แซ่บพี่น้อง สวงเลยโลดแล้วนี่ได้กิน อืม มามามาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บนำกัน บ่าวพรได้เมนูส้มมื้อนี้ มาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่ามื้อนี้ มา แซ่บคือเก่าอีกพี่น้อง อืม เหมือนลายงี้เนี่ยว่าว่า เริ่มอยากอยู่แล้วพี่น้อง เหมือนลายงี้แล้ว อืม หลังสงกรานต์เนี่ยบักม่วงเริ่มล่นมาแล้วพี่น้อง ล่นเนี่ยจังนั้นก็ออกดอกเป็นไม้อีกแล้วนี่พี่น้อง บักม่วงทางบ่าวพร ปีหนึ่งสามเทื่อผลพี่น้องมันเป็น แต่ว่าทางวัดเฮาเป็นปีละเทื่อนะพี่น้อง ทางนี้ปีหนึ่งสามเทื่อ มันเป็นน้ำพันธุ์บ่หรือว่าจังได อืม อยู่แหละพี่น้อง อยู่แล้วอยู่แล้วนะ ยิ้มสุดท้ายแล้ว ช่วงพี่น้อง ช่วงคัก วังเลยพี่น้องอยู่แล้วว่าเพราะ เด้อพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปก็ขอ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุกุทุกคนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชม คลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง โอ้ยแซ่บ ส้มบักม่วงมื้อนี้ ยังเหลืออยู่สองหน่วยนี่มาเลยพี่น้องไผอยากได้มาเอาไปกินเด้อพี่น้องบ่หวงบ่าวพร อ่ะมาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง สบายดี พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง